你说咱们可就哎哎这里面还他家嘛一点那里兄弟两个没了，刚才兄弟，这年过来两位也这个跨位啊还给嘞一点个还过呀嘛还过呀嘛的，啊给他这个来套了打路阔啊那个这块。听不到我不？
听到我。
听到我。我不个把我不个毛。ดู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 โอ้อืม
เนี่ยตัดต้นมา
อืม อ่าเฮ้ยหาที่มาป้าป๋ามาล้อเบียร์ป้าป๋า
เนาะปาเดปาลูเมี
ป้าป๋าเออป้าป๋าเออป้าป๋าโอ้โห โอ้โห 我你打几下过哎，抓给几下过哎， <laughs> 快点，抓给几下过来叫的，
啊，你可以
啊，你可以多一百百买下来。记得过了耶，那到手里啥比诺呀，咪咪呀的可比波了。ทำไมต้องไปอืม เราไปกินดิ ยาพอดีกันเราที่เล็กเราเลย ที่เล็กเล็กเล็กเลย พอดีว่ากันจะรู้เลย โอเคโอมชุบวอนี่ฮะเนาะดอกดอกเวคละกจิตันนี่เดี๋ยวมันเขาอยู่หรอรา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  <laughs> แต่เนี่ยตัวละสายยาเนาะ saw poe tu บ้าเนี่ยเว้ยอะไร <laughs> เซกอมูนะเซกอมูวันนี้อาเกดานี่เนี่ยปกเลยเปล่ปกมามันเล่ปกอู้ใจเลยเนาะแต่เนี่ยอาเกดาเนาะปกยี่ช่วยนำเขาช่วยเออเจดิแม่หาท่อจามายี่สิบนะที่ดีช่วยไหนได้กับมือเนาะก่อนนะช่วยเนาะแต่เนี่ยก็แต่เนี่ยเว้ยสกอควาเว้อาเฮกิเล่ไอเดียเฮกอยามาเฮกอยามาอาเกดาเจเลยท่อเลยตาลูกขวาเลยก็เจอขวาเลยคือลูกเคดอดีซ่านเด้เนาะเลยปะตาดอกกลอสิมนะที่มอกูแต่เนี่ยอาเกดาปีบ้าเยมีบ้ากีเยมีว่าปรมากซี่ซอยบ้ามีว่าอาเกดาธรรมชาติอย่างนี้มอเนาะกูแต่เนี่ยปกเลยท่อใส่เลยเจอกูมาโอ้ยช่วยมันได้กับมือเนาะแต่เนี่ยปกเลยซ่านเนาะปกเลยที่ไปเลยเลยปล่อยขี้เนาะกูแต่เลยปล่อยขี้มือเลยเนาะโอเค let's go แค่นี้เนี่ยเอาไปดาวเนาะเอาไปดาวไปให้กล้วยปะบ๊อบปะยแกดีพูดกับมั้ยยแกดีพูดกับมั้ยสปอลากิแล้วเนาะเนาะจ้าเนาะยกสปอลากิแล้วก็ปุยดอมอทูสบลูสีป้าเนาะสีป้าเนาะพูดอะไร 哎，来来，我说哎，过来呀，嗯嗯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 ，
哦，这不要了吗？
哈哈，嗯，我个，
嗯，把你。
嗯。 Yara, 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 nyama. Oh, oh,
嗯，没味道，大的体头，就大带了，你嘛。
Kelam yo ji all the blue ya na.
嗯。哦，W 来 W W 了微博呢？
Ba clean nya nyu clear city wo clean.
哦吼，哦吼，拿出不压力，拿出不压力。哎呀，他来了个，无了呢，啊，老来拿 W 了呀。
Apa ya dah kena mubi.
嗯，给啥鸡的么耶？给啥鸡的么耶？ดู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 โอ้อืม
没啥这老毛都不那些呢。
Mada sala no.
แม่ว่าเกลียออเบียพักกายอืม
Oh ya.
อืม แต่แค่ทัดเทียนนะพี่เนาะโอ้โหกัดเด้อีกยูจะไหนพี่อีกยูจะไหนพี่
嗯
อันนี้กูว่าเดี๋ยวนี้ปล่อยพี่น่ะฮะดิ
我的
อืม อีกเนี่ยที่บ้านเราบ้านอีกเนี่ยที่บ้านเราบ้านกูเนี่ยไม่ทำได้ได้กูมีนี่เรื่องน่ะที่ต่อแกเสียยุใครหรอมาเสียยุรถใครหรอที่ต่อปัญญาปอกแกเสียยุมาอะไรหรอ
อยู่พันนี้เลย
บายุเยมั้งอันนี้ยุอันจุบุยาเด้อ
ตัดนี้เลย
เฮ้ยด่าบ้าหรอ
เข้ามาแล้วซ้อนกว่าตัดนี้ไหวเพียนเลยเพียนเลย
เอออยู่ชุดเรือเดี๋ยวมันเจ๊
วีชุดเลย
วิชุดเรือ
อืม
เดี๋ยวมันมาเยอะหรอ เรียเรียแล้วชุดเรือใจเราเนี่ยหรอใจเราเนี่ย
เว้ยเว้ยเปียก
มาเจอเขาปัญญา <laughs> เรียเรียเนี่ยปล่อยเนี่ยปล่อยเนี่ยแค่กูบอกพูดอ่ะโอ้โหได้เลยเหรอ กลับไปได้ดิเบอร์กันแล้วมั้งมาเจอเลยเดินได้เลยเครื่องได้เดินดูวิเทนมี
ฮะคือก็เคยพบไปฮะเคยขอก็บอกพวกเขา 我刚才我看看嘛，刚刚没有。
ให้เก็บเพลชิกัน
ကဲရပါတာခိတကခိကသကတဲ့ရာဘောတဲ့လွိကတဲ့အမကောကဲ let's go ယာ
Go go go
ကဲ let's go လား let's go ရနာတပီတော့ထောက်ချထောက်ချထောက်ချကဲပိုင်လာယာอืม ကဘူကဘာကဘူကမော
โอเคก็
อืมอืมอืมဦးက
ที่จะบอกว่าไง
อืม
တပွက်စကတဲ့ရှင်တော့လေဘလော့ခေါ်တယ်
อืม
ခီရပပ
ဒါခီစာ
လေ
ရ
ခုဘနော်ဘ
อืม ဝလေဒီလာပူလေလေတချီနော်အေးကြကြ
ကြကြကလာလာ
ကဲခဲနေဒီဘဲတော့ဒီလက်တလူခိုးချေလီမောခုတန်ကပြတဲ့ view လာဝဲဒါမေလာဦးဒါဝဲဒါနေဟဲတော့ဒီလက်ကချောကပါဒီနော်ကွာလာကြရဖလာနေကမသားရဲနော်ကွာလာဟူးโอ้โหดิที่โอ้โอ้อืมอืม快去快去。你我咱俩这老个老个娘地了，哦，老个老个娘地了，哦，我们去有了。 เลือกว่าบุได้เนาะตาตุยตาสวาดิโอ้ดอดูเถอะโอ้โหเนี่ยโอ้เลยพี่ปกว่าเลิกเจอกับปลาลูปกว่าเลิกเจอกับปลาลูไปที่เมตาสวีดอปาดอปาเนี่ยแค่นี้นี่เพลากลามั้งเพลากลามาตาที่มั้ง
โอ้ว่าตัวได้กี่กัน
นกก็เนี่ยมั้งนกก็เนี่ยตาพลาไดเนาะตาพลาไดนกกว่าหรออ่าอีนกว่าจ้ะเออตาพลาไดตาพลาไดเนี่ยก็พลาหรอกไอ้ตาทีกโลมุยุกโลที่บ่เดพรีบอลลูปะฮีปะเขาบ่แค่นี้ตาสวีโอบอลใหญ่ที่นอมีหรือเปล่าเนี่ยแต่ตาสวีกลามาไปให้เลยตาสวีกลามาแล้วนี่ต่อวีโคที่บ่โดตามูวีโคที่อ่ะมาแล้ว ไปที่เรื่องมาพมุนพมุนสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับ
อืมเก้ากว่า เอาด้วยมือ เป็นละว้า
อีเกอร์อีเกอร์ เฮ้ยวันนี้วันละพูด เฮ้ ว้าว เนี่ยแกได้แค่เนี่ยแกไม่ได้มันมันถอดซ่าได้ไง
ถอด
มันถอดซ่าเนาะมันถอดซ่า
ถอดซ่ามีปถอดซ่า
มันทองซ้ายมันท้องซ้ายเปียเอ้ยอยู่เอ้ยพูดด้วยนะมันท้องซ้ายเนาะมันทอมันท้องซ้ายมันท้องซ้ายโดอะดอเนาะ
ดู
ลูกคิดซ่าลูกคิดซ่า ลูกคิดดอลูกคิดดอว้าว
ลูกคิด
โอ้โห
ลูกคิดอะไรดี
ดีซ่าหอดแค่
ดีเนี่ย
มี
ดีลูกคิดเลยครับ
ว้าว
โอ้
ลูกคิดบนบนอายาซีหมอ
กลอนเนื้อกลอนเนื้อฝรั่งข้ากลอนเนื้อซะ
กล้อนเนื้อซาพลานี่กล้อนเนื้อซา
โอ้
แค่นี้เนี่ยอาบลาซาจะถอยบ้านเนาะซาจะถอยบ้านเนาะ
แล้วฝรั่งสักทุกคนเนี่ย
เนี่ยให้กว่าให้กว่าให้กว่าเขียนดิให้กว่าเขียนดิ นี่ดิด้วยไหนเลย ด้วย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  ยา ดีดีจ้าให้ดิให้ดิ อืม อืมโอ้โห โอ้โห โอ้โห เรื่องอาซัดเราพักอย่างนี้เนาะก่อนพักอย่างนี้เนาะที่ลามีแต่ปัดเต็มอ่ะไอ้นี่เดี๋ยวมันมาเด็กที่ฟอยเนาะ
นอนป่ะ
โว้ปัญญาสู้เลยกจ้าจีเดียปัญญาสู้เลยกจ้าเมียจะอุ้ลเนี่ยปัญญาเดี๋ยวหัวคู่เนาะเดี๋ยวหัวคู่ว่าสู้เลยนะผมเมียได้เมียได้ยังเนาะโอ้บ้าอุ้ลบักลอนน้อยเนาะจนมาเด็กที่กิซอกจ้าเนาะมีเนาะก็เนี่ยปัญญาอุ้ลเมลาอู้เสียเดี๋ยวให้ท็อปเรียตะลุคุเลยเมื่อมาเนาะเลิกกว่าเดือนนี้ก็ป่ะเนาะกว่าเดือนนี้ก็ป่ะกว่าเดือนนี้ตะลุคุมาให้ท็อปเรียเนาะเออเดี๋ยวปัญญาชลากิโลมีเนาะ
กิโล
กิโลเนี่ย
คิเชียบะ
กิโลคิชิเยบะโอ
กิโลนี่พาที่
กิโลนี่นี่พายี่ตัดตัดดอยตัดดอยก็เปิดกิโลแล้วนั่นกิวิมีฟิเตดอเตดอเต มันน่าไม่รู้เนาะท่อเมทอเนาะซารอซารอท่อบอดี้ซารอเนาะ นี่นะคะเนี่ยเก็บได้ this is a bucket dog bucket dog this is a bucket dog มันคุยจะอยากกันแม่กันแม่นี่มือมามือแล้วเนาะมือจะปวดเตแล้วเนาะ นี่เลย
ลิกิลิกิ
นี่เลยกินตาเลียว อ๋อ อย่างแค่นี้ดิ แค่นี้ดิแพ้เท่าเดี๋ยวเลยเนี่ยแต่เอาไว้ได้เนาะวันเดือนนี้ตาลุคุยแพ้กว่าซาเลตาดอกกลอซี่มันตัดสิตาดอกกลอซี่ตาอุตสาซี่มันตัดสิเนี่ยคนนี้ยี่ที่เลตาดอกเดียวอากีมาเนาะอากีมาเนี่ยแกได้เชี่ยคาร์บาเลยเนี่ยแต่ยังไงเชี่ยคาร์บาเลยที่ต่อซามุนน้อยมาก่อนเนาะอ่าซามุนน้อยแบบว่าเนี่ยซาเท่าแบบที่ช่วงมันใส่ไม่ให้เท่าเดี๋ยวเลยอาซาเผื่ออุดเผื่ออะไร
ตรงนี้กินนี่หรอ
ตรงนี้กินเนี่ยเนาะ
ช่วยพูดหรอลิมอ
มาพลัวลิมอไอ้ว่าไม่เอาคนตอนนี้กินไม่ดีอ๋อกซาเนาะช่วงไหนอะก็โดละเจ๊เนาะโอ้โห ช่วงไหนปกติบาตาดอกสุดดอลละแล้วเอาไว้ธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวโอ้ตีนะพี่หน่อยแน่นอนนะวะ
มันไม่ต่อว่าที่เอาแล้วนะว่า
โอ้โห โอ้โห
哎呦我的妈！
อีชัดดอกยาตา
วิทย์
อืม ปะปะปะ นี่นี่เป็นไร เกียเกียเกียโอเคได้เออตาโฮบีตาโฮบี
ไอ้
แกปูดอเวดอปูดอเวแค่นี้ไปกันเลยล่ะอ่ะมันก็จุดดอระเนาะมันก็จุดดอปะเตละเลยเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเลยโอ้โห มันก็จุดดอระ
ไอ้เนี่ยวากลีบอ
บ่
อา
อะทั่วว่าเกทั่ว
ทูวากลีบอทูวากลีทูวากลีทู
โอ้โห
วากลีวากลีทูเล่นอะไร
ว้าวมันจะเนี่ยไปเลยคือบอกว่าเกมีบ้านเปลี่ยนอย่างที่ยังมันรอกันนะเดี๋ยวพูดไปเนาะบอกว่าเกได้เลยบอกว่าเกเนี่ยที่ตอนนี้คลอได้บินามาอะเชื่อมออะไรได้เชื่อมอเนาะ ก็เลยเกลียดินี่นี่ไปเลยได้พูไปเลยได้พูหมูชูเลยเลยเหรอ โอ้ บอลน่ะเปล่าบอบอบอ ก็บอกว่าเกลียเนี่ยบ้านเลยเพมนี่เลยท่อคือเลยแต่แล้วที่จะเอเล่นไปเนี่ย
เราเล่นไปแล้ว
อืมเล่นไปเนี่ยอาร์ตีเดียวก็ อาร์ตีมีอ่ะอาร์ตีมีอ่ะป้าอยู่คือจะชอบบ้าชอบบ้าคือมือที่เด้อ
พี่ข้าบูเจนอ
เออพี่ครับอาบูเจ โอ้ ก็ดับยูก็ดับยู โอ้โหโอ้โห ว้าว ว้าว
โอ้โอ้ พันนี่ที่เราซื้อที่เราซื้อ bro ที่เราซื้อที่เราซื้อ โอ้ เล่นเล่นเล่นที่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 แม่ยาที่ขอเล่นเนี่ยที่ที่พันนี่ซู
แกที่เราชื่อชีพวกมันเนาะ
อยู่พันนี่แล้วเนาะ
เลย เดี๋ยวเราก็ลูกไปบางยอตาอ้อยเจ็บมือมาเราไปให้เปลือกเล็กๆเลย
Aku lah jam <laughs>
อืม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  มาว่าที่อายาตามาตายเลย
อืม อืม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 ข้อคือหมู
อ่ะความยาววินี่อืมอืมอืมน่ะ ความยาววินี่อืมอืมอืม พันนี่แหละ พอเลิกจะพันดูเนี่ยพันนี่เหรอโอ้โหกว่ากว่ากว่า
哎呦我的妈！
นี่ไปไป เนี่ยเราจะที่
爸爸，爸我咪爸爸，
เว้ย
爸爸，爸爸我咪啊，爸爸，
เอ๊
เฮ้ยหาพี่爸爸，爸爸我咪啊，爸爸，
เนาะปาเดปารุยมีป่ะเนาะทางนี้เนาะ
爸爸เออ爸爸เออ 爸爸咪
ปาเล่เลย ปาเล่เลยพันนี่แล้วที่ไหน
嗯
เฮ้ย
嗯嗯，ปันปันแต่นี่นี่สิเบียหยอดได้มือป่ะแก
เว้ยอากิกเล่นลงกว่า ไอ้เราดูดิ
โอ้ยไม่มาลูกไม่มาลูก เฮ้เอ้ โอ้มาเบลเลยไปเลยไปเลย โอ้โอ้ อืมโอ้โอ้โอ้ ว้าว้า ว้า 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 ว้าไปเลยว้าไปเลย ว้าไปเลย ว้าไปเลย ว้า ว้า โอ้โห ทำไมรักพอใจ อืม ယချိုးတဲ့ရဖလော့ကလေးရတယ်ဟေးဟေးစီရာခွေနော်ကျတဲ့ရထင်စင်းတော့ကလည်းကော
กูเลยรู้เลยที่ที่รู้เลย
ဟေးမလဲဘာစီလေးနေလို့ပြရတယ်
โอ้
อืม
พอดีเอาไปเจ
အိုဘီကျနာ
เอาไปเจเอาไปเจโอ้ขอรก็
အိုခရမူကပိကြပါမင်းမီဟာဖလော့ကလမ်ငါရပြလဲရေကောကနော်လေတော့
ฮันนี่ฮันนี่
ပကစားရာခေါဘောချေပကဟာခုစာရာခေါဘောလေမူနော်နော်နော်ခုတနေတလေတလေတော့တော့ဥခကွာပါစားလေပခေါဘောမေဝီပကပြေအဒီမဘောကနီထေလေဘောပကအေဘီယာဘီကကပကလေဘီလေတီလိုနော်နော်ကတီလိုပဲတဖလာဘောပကလေအေဘီယာဘီမော ငါကတဲ့ကွာလေတီကကျူတီတန်းတော့ဘာဘောနော်ဒီကတဲ့ပြပါနော်တလေရတဲ့โอเคနော်တလေရတဲ့တော့တော့ဥခကွာနော်
Let's go.
ချီမေမူကောမေမူဟက်ကီနိုကွဲမူနာလေယစာနိုနိုလေညာနာရယပလိုကွဲတီလချီကလိုဖိုခီကခဲဘာအိုသယချေယသူကခဲကီကူတော့ဖိုတော့စာလီနိုဒေဖိုညာဖိုဖာထော်လေးနော်နခီမဖိုလနာရယခဲတီဝဲခီကရကွာချောရသယူရရာယတိသကိုလာယအဲနာတော့ဆိုလေစာပေနော်ယာမေမေရတဲ့ခေါ်ပီပိုလာကစားကလိုဝိုးဝိုးကွာလီကွာလီအိုဟိုဝါ ဝါ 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 ဝါ
ว่าคุณคุณว่าคุณ
โอ้ တိသကိုလာရဲ့နာတော့ဆိုလေစာပီနော်ယာမေမေယာဒီခေါ်ပီပိုလာစကလို ဝါဝါနေဘော်ကီလိုနေဘော်ကီလို
အမောခုချီ
အေကောဤခဲရဘစီတို့လည်းတဲ့ခမဘူးလေအမောထူစီဒမီကြီးကဲဘာလာတာညောတော့မှာ လဲ ဒီလက်တီကလိုလီဒီလက်တီကလိုလီလေဘခဘနေဘူးပွေမလီကောလီ นี่แพ้ဒီလက်တီကလိုနာခဘနေပွေလီခဘနေပွေนี่ผาพูจีเนาะนี่ผาพูจีบ่เลยบูไปเลยทับอยากไปเลยที่ตัวพูเลย เฮ้ยเลย เอ้ยมือตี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  နော်ခုတနော်တော့ပူတော့ဝဲနော်ဖမ်းမညာဟာလေကချခိုဟာထောက်ကချခူတာတော့တာလာတာဖူတာသာတာဘိုတာပလူနော်မကွဲမစီလေပပကရဲရဲမူဘိုင်ပတ်တော့ခုတဲ့စီဘီဘာတိကောတယ်လေစီကွာဘလော်ဘေနော် W ကောဘိုင်ဘိုင်။